คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกม ถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Figure Fantasy นะครับผมวันนี้ผมจะมาอธิบายในส่วนของการโปรโมตตัวละครนะครับ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เรื่องการโปรโมทเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการยกระดับ up rank ตัวละครนะครับมันได้ stack มากกว่าการ up level นะครับผมเยอะมากๆเลยนะ และก็การโปรโมตตรงส่วนนี้คือหมายความว่าตัวละครตัวนั้น เราจะใช้ยาวๆเลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเลือกการโปรโมตตัวละครตัวไหนครับดังนั้นต้องเลือกให้ดีๆนะครับผมและก็ต้องเข้าใจรูปแบบการเล่นของตัวละครตัวนั้นด้วยนะครับถ้าเกิดท่านไหนยังไม่ทราบครับผมว่าเอ้พี่ผมจะเข้าใจว่าควรจะโปรโมตตัวละครตัวไหนตัวนี้นะครับผมอ่าแน่นอนครับผมการโปรโมทมันก็คือการอวยตัวละครนะครับสมมุติถ้าเกิดผมอวยลิโป้ขึ้นมาปุ๊บนะครับผมนะ
戦いの始まり。
なんだよ。
แล้วผมอยากจะทำการใช้ลิโป้คือผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะใช้ลิโป้ยาวๆครับเราก็สามารถมาดูข้อมูลครับผมในส่วนของ figure ได้นะครับนี่เขาจะมีไกด์แนะนำนะครับ อ่าไกด์แนะนำนะว่าจะอ่าทำอะไรได้บ้างครับโดยส่วนนี้อ่ะโอเคครับผมผมอธิบายความสามารถการใช้งานของลิโป้ก่อนละกันนะเผื่อท่านไหนสนใจครับโดยลิโป้ครับผมก็คือจะเป็นเมื่อการใช้ท่าไม้ตายเสร็จปุ๊บนะครับตัวส่วนนี้เนี่ยก็จะทำการ boost เพิ่มพลังโจมตีตัวเองครับผม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับและ boost เพิ่ม speed attack นะครับตัวส่วนนี้นะซึ่งสามารถเก็บได้สูงสุดถึงสาม stack นะครับพูดง่ายคือลิโป้เนี่ยเมื่อมีการใช้ ultimate เยอะๆนะครับผมก็จะยิ่งเก่งขึ้นมากๆขึ้นไปด้วยนะครับ และก็ใช้ทานค่อนข้างจะถูกด้วยนะใช้ท่าแค่ ยี่สิบ เองนะครับและเช่นเดียวกันครับผมจุดเด่นของลิโป้อย่างหนึ่งก็คือทุกครั้งที่มีการใช้ Ultimate Skill นะครับผมหรือคือท่าไม้ตายครับลิโป้จะทำการดิวโจมตี damage all ใส่ทุกตัวศัตรูศัตรูนะอ่าดังนั้นพูดง่ายคือลิโป้ครับผมง่ายๆเลยก็คือพยายามใช้ท่าไม้ตายให้ไวๆนะครับผมไวๆแล้วก็ทีมเราต้องพยายามใช้ท่าไม้ตายให้ไวตามไปด้วยครับดังนั้นไกด์ไปถึงแนะนำมาประมาณนี้นะครับผมอย่างแรกเลยก็เอาง่ายๆครับก็คืออ่าตัว heal ของเรานะครับผมตัวนี้นะก็คือ heal all heal all ไม่พอครับผมเขาจะอ่าฟื้นฟู Energy ครับผมให้กับทีมเราด้วยนะครับนะก็หมายความว่าการที่ใช้ท่าไม้ตายครับผมถ้ายิ่ง Energy ฟื้นฟูไวขึ้นมาการใช้ท่าไม้ตายก็จะยิ่งไวขึ้นตามไปด้วยจริงไหมครับดังนั้นง่ายๆกันเลยนะก็คือ อ่ะก็คือทีมเราใช้ท่าไม้ตายไวขึ้นลิโป้ก็จะสาด damage all ไวขึ้นตามไปด้วยนะครับส่วนตัวของจิวยี่อันนี้ก็ง่ายๆเลยครับผมก็คือฟื้นเลือดไม่พอนะครับผมยังเพิ่ม speed attack ให้กับปาร์ตี้ด้วยนะครับผมดังนั้นง่ายๆก็คือตีไวฟื้นฟู energy ไวซึ่งเหมาะในส่วนของคอนเซปต์ของลิโป้มากๆเลยเขาจึงแนะนำเข้ามานะครับอ่ะอันนี้ก็คือดังนั้นเนี่ยการจะโปรโมตตัวละครตัวไหนครับผมเราก็ต้องเลือกดีๆคิดเยอะๆเลยครับเรื่องนี้สำคัญนะคิดเยอะๆจริงๆนะครับตรงส่วนนี้อ่ะ ต่อไปขออธิบายเกี่ยวกับการโปรโมทนะครับผมโปรโมทเนี่ยเราก็แค่เข้ามาตัวละครตัวไหนก็ได้นะและเลือกในส่วนของโปรโมเตอร์อ่ะตัวนี้ครับผมขึ้นมาปุ๊บนะครับมันจะมีคำสั่งครับผมที่เราจะโปรโมทขึ้นมานะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นตัวสีละครสีม่วงนะครับผมเราก็ต้องเอาตัวละครสีม่วงครับผมนี่นะซึ่งแน่นอนครับผมถ้าเกิดเป็นขั้นแรกขึ้นมาเนี่ยเขาบังคับเอาตัวละครซ้ำกันนะครับผมเราต้องเอาตัวละครซ้ำกันและทำการเลื่อนระดับโปรโมทขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนครับผมการโปรโมทตรงส่วนนี้มันได้ stack มาเยอะมากนะครับผมเนี่ยเยอะมากๆเลยครับ อ่าและเช่นเดียวกันทุกครั้งที่มีการเลื่อนขั้นนะครับผมเมื่อมีการเลื่อนขั้นนะครับผมเราก็จะได้ในส่วนของการปลด max level ขึ้นมาด้วยนะครับอ่าขออีกทีทีแล้วกันเห็นไหมตัวนี้ครับผมตัวเดียวกันนะครับผมก็เข้ามาเหมือนกันนะครับแปลว่าพี่ครับผมผมต้องหาตัวละครมาซ้ำๆกันเยอะๆใช่ไหมครับอ่าถูกและไม่ถูกในเวลาเดียวกันนะคือเวลาขั้นต้นออกมาตรงส่วนนี้ครับผมก่อนที่พัฒนาเป็นสีทองขึ้นมานะครับผมเขาจะต้องใช้ตัวละครสีไหนก็ได้เช่นเดียวกันอย่างอ่ะง่ายๆนะครับเมื่อกี้น้องเมดผมขึ้นมาใช่ไหมตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับ ทีนี้เขาต้องการตัวอะไรก็ได้อีกสองตัวนะครับสองตัวขึ้นมาปุ๊บนะซึ่งไอ้สองตัวส่วนนี้เนี่ยต้องอยู่ใน type เดียวกันด้วยนะครับผมซึ่งก็อยู่ type เดียวกันซึ่งผมไม่มีตัวละครใน type เดียวกันนะครับเราต้องพยายามหาตัวละคร type เดียวกันมาทำการโปรโมทด้วยนะครับถ้าเกิดใครขี้เกียจคิดมากครับผมกด quick promote ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงส่วนนี้นะอ่ะ แน่นอนว่าของผมเนี่ยจะมีน้องเต่าอยู่นะครับอ่ะแป๊บหนึ่งนะ นี่น้องเต่านะครับผมก็เลเวลหกสิบเอ็ดใช่ไหมครับคลิกขึ้นมาปุ๊บนะครับแล้วผมก็ต่อตัวละครน้องเต่าด้วยกันเนี่ยลิโกะครับผมมาทำการโปรโมทขึ้นมาปุ๊บนะครับทีนี้ก็จะเป็นการยกระดับขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะครับก็จากสีทองตรงส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีทองปนชมพูนะครับผมสีทองปนชมพูนะอ่าเป็นการปลด max level ด้วยครับผมจากหนึ่งร้อยยี่สิบตอนนี้จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมว่ามันทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นเยอะนะครับ
グミンゴもこの大魔王に服従するがいい。
อ่าเห็นไหมครับผมทีนี้ผมก็สามารถจะปั้นยาวได้อีกแล้วนะครับดังนั้นเกมนี้หลักๆเลยครับผมพยายามกาชาไว้เยอะๆครับผมเราสามารถถ้าเกิดเราหากาชาได้เท่าไหร่เนี่ยก็คือกาชาเท่านั้นนะครับนะถามว่าพี่ครับผมอย่างนี้ผมต้องกดเพชรกาชารัวๆไหมก็ได้ครับผมถ้าเกิดเราไม่สนใจเรื่องของตัว limited นะครับดังนั้นการกดกาชาก็เป็นสิ่งทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นไวด้วยนะครับยิ่งเรากดกาชาได้เท่าไหร่นะครับผมก็สามารถที่จะ อ่าโปรโมตตัวละครได้ง่ายขึ้นตามเท่านั้นไปด้วยนะครับ อ่าแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าที่ผมย้ำไปแต่ต้นนะคือการโปรโมทคือตัวละครใช้ได้ยาวๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกด้วยนะครับว่าเออเมื่อไหร่เนี่ยเราจะทำการโปรโมทตัวละครตัวนั้นได้นะครับเราเลือกดีๆเลยนะครับตรงส่วนนี้พยายามกาชาเยอะๆเข้าไว้ครับเกมแจกเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ quest เอยกิจกรรมเอยหลายๆอย่างเอยครับผมดังนั้นเราก็แค่เข้าใจตัวละครตัวนั้น
危ない。
และก็ทำการอวยตัวละครตัวนั้นขึ้นมานะครับโอเค หลักๆก็มีเพียงเท่านี้ครับผมในส่วนของข้อมูลในการโปรโมทนะครับวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเท่านี้ขอบคุณนะครับผมที่รับฟังครับผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดถูกใจกับช่องเราด้วยนะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ